คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ยังคงอยู่กับช่วงของรายการบอกข่าวเล่าเรื่องนะคะช่วงนี้ค่ะกลับมาฟังกับของขวัญปีใหม่นะคะด้านพลังงานกันบ้างนะคะโดยที่ประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่สิบเก้าธันวาคมนะคะก็มีมติเห็นชอบค่ะกับมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้กับพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องค่ะจากมาตรการที่ดำเนินการในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามที่กระทรวงพลังงานได้เสนอนะคะซึ่งมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิงและด้านไฟฟ้านะคะก็จะมีราคาน้ำมันดีเซลค่ะที่ตรึงราคาไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรนะคะตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ราคา แอล พี จี ค่ะตรึงราคาขายปลีกที่ระดับสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังขนาดสิบห้ากิโลกรัมนะคะตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแล้วก็ให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพิจารณาดำเนินการนะคะตรึงอัตราค่าไฟฟ้าที่ประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟค่ะในรอบเดือนมกราคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในอัตราที่ไม่เกิน สี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือค่าไฟของกลุ่มผู้ใช้ไฟบ้านที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนนะคะซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะคงไว้ที่ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะซึ่งจะเป็นการลดเป็นเวลาสี่เดือนค่ะในรอบบิลของเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะโดยมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเหล่านี้ค่ะก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องประชาชนในระยะสั้นนะคะสำหรับดำเนินการในระยะยาวเนี่ยก็มีการจัดตั้งคณะมาทำงานค่ะเพื่อที่จะปรับทั้งระบบแล้วก็โครงสร้างราคาพลังงานแล้วนะคะโดยรัฐบาลจะแจ้งค่าไฟให้ทราบหลังจากได้เห็นราคาก๊าซณวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกครั้งนะคะนี่ก็คือของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนด้านพลังงานจากกระทรวงพลังงานนั่นเองนะคะ